สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอาจารย์เจี๊ยบหรือว่าแอดเจ้าของช่องถุงทองพารวยและถุงทอง Channel วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับตัวเลขและแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ปล่อยต่อไม่รอใครนะคะ ปล่อยต่อไม่รอใครคลิปนี้วันนี้จะมาตามตัวเลขของอาจารย์พัฒน์นะคะ ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนอาจารย์จะดังมากๆเลย เพราะว่าเมื่อก่อนอาจารย์เจี๊ยบก็ตามอาจารย์พัฒน์อยู่ แต่ช่วงหลังอาจารย์ท่านไม่ค่อยสบายแล้วก็เลยได้ตัวเลขมาบ้างไม่ได้บ้าง เนื่องจากว่าไม่สบายต้องรักษาตัวก็เลยต้อง หยุดบ้างให้บ้างนะคะเอามาตามตัวเลขกันเลย เนื่องจากว่าตัวเลขอาจารย์พัฒน์ปังมากๆเลย4ตัวแตก3ตัวแตกซ้อนๆกันติดๆกันสมาชิกได้เป็นล้านเลยนะคะ ขอบอกตัวเลขอาจารย์พัฒน์ทำไมถึงได้เป็นล้าน เนื่องจากว่า4ตัวแตก1บาทได้เป็นหมื่นแล้วแค่1บาทได้เป็นหมื่นเสร็จแล้วพอมั่นใจว่า4ตัวแตกแล้ว คนที่ได้เขามาตามต่อตัวเลขอาจารย์พัฒน์ลาวพัฒนาเลขเพื่อนบ้าน3ตัวแตกอีกไม่ได้ได้อย่างไรตัวเลขมาแบบนี้ซ้อนๆซ้ำๆกันแบบนี้แตกอีก3ตัวแตก2ตัวแตกอีกนะคะปังมากๆเลยเรามาตามรัฐบาลไทยเด้งบนล่างด้วยรัฐบาลไทยก็เด้งบนล่างบางท่านอาจจะมองข้ามเพราะอะไรไปตามแต่ตัวเลขหางเดียวสายด่วนสายหลุดสายวงในอะไรหางเดียวโอกาสพลาดก็มีสูงเพราะฉะนั้นตัวเลขหลายตัวแต่โอกาสพลาดยากต้องมาตามกันของเก่ามาดูกันเลยนะคะอาจารย์พัดของเก่าให้ไว้นะคะแอดให้ดูของเก่าเพราะฉะนั้นถ้าตามคือเราตามอาจารย์ท่านไหนเราจะต้องตามอาจารย์ท่านนั้นๆเขาเรียกว่าไม่มีพลาดแน่นอนพลาดแล้วเขาเรียกว่ายังไงทุกอาจารย์พลาดอยู่แล้วแต่ว่าหลุดเมื่อไหร่ยิ่งต้องตามหลุดเมื่อไหร่ยิ่งต้องตามเพราะตัวเลขสูตรคำนวณยังไงก็ไม่หายไปไหนหลุดแล้วยังไงก็ต้องมาเอาที่มาบ่อยๆเข้าบ่อยๆเอามาดูของเก่าอาจารย์พัฒน์16 ตุลาคมปีพ.ศ. 2568 ให้ไว้ที่เลข1กับเลข9 1กับ9ก็เข้าแตกบนล่างแล้วนะคะเนื่องจากว่ามา96บนและ61ล่าง96และ61ก็คือวินให้05196 05196แล้ว3ตัวจับให้196 2ตัวเน้นคือสีแดงนะคะเข้า96ตรงๆและ61ให้16แต่กลับที่61แปลว่าเราจะต้องได้บนและล่าง บนและล่างวิ่งรูดก็ได้จับคู่ก็ได้เพียงแต่ไม่แตก3ตัวเท่านั้นเองแบบนี้ก็ถือว่าได้เงินแล้วนะคะเพราะตัวเลขเข้าไปที่696และ61เด้งบนล่างเลยเห็นไหมคะตัวเลขของเก่ามีให้เห็นว่าอาจารย์พัดปังขนาดไหนสมัยก่อนอาจารย์ให้เลข4หางเขาเรียกว่าล่าง4คู่ล่าง4คู่ของอาจารย์พัดปังมากๆเลยสมัยก่อนแอดเคยตามเขาเรียกว่าแอดเคยตามเคยถูกเลยเคยถูกเพราะว่ามัน4หางเท่านั้นซื้อตัวละ 5,000 เพราะว่าชอบมาตรงๆนะคะตัวเลขอาจารย์พัดมาตรงๆสมัยก่อนล่าง4คู่แอดซื้อตัวละ 5,000 ถูกจริงๆแล้วมาซ้ำอีก 2,500 ถูกจริงๆแต่ว่าอาจารย์หายไปนานอาจารย์หายไปนานแอดก็ไม่ได้ตามเพราะว่าไม่รู้จะไปตามทางไหนเราไม่เคยมาดูเรื่องตัวเลขคือเพียงแค่เป็นคนตามเท่านั้นปังจริงๆขอบอกแม่นมากอ่ะมาตามกันต่อหลายชุดนะคะก่อนที่จะมาชมตัวเลขอาจารย์พัดของใหม่อยากให้ดูชุดสีแดง ตัวเลขชุดสีแดงนะคะ4คู่4คู่4หางแบบที่อาจารย์พัดเคยให้แต่ว่าอันนั้นเขาเน้นล่างอย่างเดียวมาจริงๆอันนี้บนล่างนะคะเลขสีแดงบนล่าง4คู่4หาง แอดให้ดูนะคะ ของเก่านะคะรัฐบาลวงในนะคะ รัฐบาลวงในบนล่างบนล่างนะคะไม่ใช่แค่ล่างนะคะบนล่างเลยแล้วก็กลับด้วยของเก่า61 63 65และ67 61 63 65และ67ปังมากเข้าแตก61ตรงๆโดยที่ไม่ต้องกลับถ้ามานั่งคิดแล้วเหมือนตัวเลขที่อาจารย์พัดเคยให้สมัยก่อนให้สี่หางแบบนี้แล้วก็แตกจริงๆแล้วมาตรงๆด้วยนะคะอ่ะมาดูกันต่อว่าตัวเลขของใหม่จะเป็นตัวอะไรเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะฝากช่องถุงทองพารวยและถุงทองชาแนลของอาจารย์เจี๊ยบเองส่วนดอลล่าพารวยและอาจารย์โยชาแนลจะเป็นของอาจารย์โยนะคะหลายอาจารย์หลายสำนักก็ดูคลิปให้จบฟังให้จบจะได้ไม่พลาดโอกาสเอามาดูของใหม่นะคะ ของใหม่ตัวเลขวงในนะคะเลขวงใน รัฐบาลวงใน1พฤศจิกาปีพ.ศ. 2568 ให้ไว้เอาไปติดไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะอั้นก่อนหรือจะหาซื้อไม่ได้นะคะเอาให้ไว้ที่03 05 07และ09เน้นไปที่เลข0นะคะดูแบบนี้เน้นเลข0รัฐบาลวงในวันที่1พฤศจิกายนปีพ.ศ.
2568 บนล่างกลับด้วย 03 05 07 และ 09 แคปหน้าจอได้เลยนะคะ เอาไปลองลุ้นลองเสี่ยงดูชอบก็ติดไว้อย่าลืมนะคะ เข้ามาแล้วก็มีคำเตือนนะคะ คลิปวิดีโอนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง เสี่ยงเสมอเมื่อลงทุนพิจารณาทุกตัวเลข มีแนวทางดีกว่าเดานะคะ ขอแจ้งมีแนวทางดีกว่าเดา แอดก็เป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำตัวเลขและแนวทางมาฝากทุกท่าน อย่าลืมนะคะตัวเลขชัวร์ล่าง ชัวร์ล่างงวดที่ผ่านมานะคะ ชัวร์ล่างก่อนหน้านี้นะคะ แอดให้ไว้นะคะ ชัวร์ล่าง 1 ตุลาคมปี 68 วิ่งรูดเลข 7 หางเดียว 7 หางเดียวจับคู่ให้ 75 และ 77 รับประกันวิ่งล่างมาที่ 77 ตรงๆไม่ต้องกลับ เพราะว่าเลขเบิ้ล เอามาดูงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมา 16 ตุลาปี 68 ชัวร์ล่าง ล่าง 100% นะคะ รับประกันวิ่งไปที่เลข 6 เลข 6 นะคะ จับคู่ให้ 60 และ 61 60 และ 61 รับประกันวิ่ง เขาเรียกรับประกันวิ่งเลข 6 เน้นเลข 6 จับคู่จะมาตัวไหนใช่หรือไม่มาจริงๆ คือ 61 เข้าเต็มๆ ตรงๆ ตามของใหม่ไหมคะ ของใหม่เอาด้วยหรือเปล่า บางท่านก็เอาดีไม่ดี เอาไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอ เพราะว่าเลขมาแล้ว เลขมาแล้ว แอดก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะคะ มีหน้าที่นำตัวเลขและแนวทางมาฝากทุกๆท่าน ชอบก็ลองติดไว้ไม่ชอบเลื่อนผ่าน เพราะว่าบางท่านก็อาจจะเห็นแล้วอาจจะไม่ชอบหรือว่าเข้ามาอย่างไร ท่านใดที่ชื่นชอบหรือยังไม่เห็นก็ลองติดไว้แอดก็จะเอามาฝากทุกชุด ฝากไว้สำหรับท่านที่ไม่เห็นแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนพ่อพ่อแม่แม่ต่างจังหวัดบางทีอาจจะเข้าไปดูทางโทรศัพท์ก็อาจจะหายากแอดเอามาฝากเลยนะคะ ชัวร์ล่าง 1 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2568 วิ่งล่าง 100% ให้ไว้ที่เลข 3 ชอบไหมคะเลข 3 นะคะ จับคู่ให้ 38 และ 30 รับประกันวิ่งล่าง รับประกันวิ่งล่างนะคะ 38 และ 30 ตัวเน้นหลักๆก็คือเลข 3 ไปรูดเอาถ้าล่างนะคะ รูดเอาได้เงินแน่นอนถ้ามาเลข 3 จริงๆ แตกมาแล้ว 2 งวดจะมาอีกหรือไม่เราก็ไปพิจารณาดูนะคะ ชอบก็ลองติดไว้สักนิดสักหน่อยไม่ชอบคือเลื่อนผ่านเท่านั้นเอง เอาตามทุนเราแอดก็อยากให้ถูกทุกคนเลยก็เอามาฝากทุกชุด อย่าลืมนะคะก็จะมีชุดอื่นๆที่แอดจะต้องฝากนะคะ ยังไงติดตามรอไว้ในคลิปนี้ใน ช่องถุงทองและดอลลาร์นะคะ มาดูของใหม่อาจารย์พัดเลย อาจารย์พัดให้ของใหม่ตัวเลขอะไร มาลุ้นกันเลย แอดก็ไม่รู้ว่าจะมาอีกหรือเปล่า จะบอกว่ามั่นใจก็บอกมั่นใจทุกอาจารย์ ทุกอาจารย์ก่อนปล่อยตัวเลขออกมาก็มั่นใจอยู่แล้ว แต่ตัวเลขจะมาตามนั้นหรือไม่ เพราะตัวเลขปกติวิ่งรูดไม่ค่อยพลาดนะคะ เลขวิ่งกับรูดไม่ค่อยพลาด แล้วก็ไปลองลุ้นดูนะคะ วิ่งรูดอาจารย์พัดวันที่ 1 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2568 ให้ไว้ที่เลข 5 กับเลข 8 วิ่งรูด 5 กับ 8 จับคู่ เลขวินก่อน 16581 16581 วิ่งกับรูดนะคะ16581 ชอบไหมคะ เป็นตัวเลขวินเอาไป เขาเรียกว่าเอาไป วินเอานะคะ ไปวินกลับไปกลับมาเอา 16581 จับคู่ให้ 156 658 581 และ 456 2 ตัวเน้นๆคือสีแดงก็จะมี 56 58 81 และ 51 56 58 81 และ 51 รองไปที่ 68 61 54 และ 84 61 ออกแล้ว แต่ว่าบอกไม่ได้บางทีก็มาซ้ำมาย้ำก็เป็นไปได้ มาดูอาจารย์พัดจะแตกอีกหรือไม่เอาไปพิจารณาดูแคปหน้าจอได้นะคะ แอดให้ดูทั้งของเก่าและของใหม่ แคปหน้าจอได้เลย ก็ให้ไว้สำหรับท่านที่คิดว่าชอบนะคะ ไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลย เพราะว่า ทุกท่านทุกอาจารย์ก็แม่นปังอยู่แล้ว ไม่มีใครว่าอาจารย์ท่านไหนจะไม่ปังนะคะ ดีกว่าเราไปตามหางเดียว หางเดียวโอกาสหลุดมีสูงเช่นกันนะคะ ยังไงก็ติดตามกันดูแอดก็จะเอามาฝากทุกๆชุดเลย คลิปถัดไปอย่าลืมติดตามอาจารย์เจี๊ยบและอาจารย์โยและชุดเด็ดๆหางเดียวไว้นะคะ แอดจะเอามาฝากทุกชุดเลยยังไงก็กราบขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่าน ทุกเซียนทุกสำนักกราบขอบพระคุณอาจารย์พัดมากๆเลย ที่เมตตาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพวกเราทุกๆท่าน แอดก็ กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ติดตามและรับชม ส่วนท่านใดจะตามอาจารย์ท่านไหนก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะ อยากให้ถูกทุกๆคนเลย เพราะว่าเป็นหนี้เป็นสินกันเยอะมาก โดนหลอกก็เยอะสมัยนี้ อย่าว่าแต่คนอื่นโดนหลอกเลย แอดก็ยังโดนหลอกเลย โดนหลอกเพราะว่าอะไร คือ ยังไงล่ะ แอดยังเชื่อว่าแอดโดนได้ยังไง 300,000 นะคะ แอดโดนทางโทรศัพท์นี่แหละ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะว่าแอดไม่เคยออกจากบ้านนะคะ ทำงานในบ้านแล้วก็ใช้วิธีโอน เขาเรียกว่าใช้วิธีโอนสื่อความหมายทางโทรศัพท์ ก็คือบอกเรื่องภาษีสมัยก่อน นานแล้วตั้งแต่ข่าวยังไม่ดัง แอดอยู่ในระดับผู้บริหาร แอดยังคิดว่าแอดโดนได้ยังไงเขาเรียกว่าช็อกไปเป็นอาทิตย์เช่นกัน ช็อกว่าโดนได้ยังไงไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นกับตัวเอง เราอยู่ระดับที่เราสอนคนอื่น เราสอนคนอื่นเป็นผู้บริหารสอนคนอื่น แต่แอดโดนเอง300,000ไม่น่าเชื่อวันนั้นโดนเรื่องภาษีประมาณว่าแอดไม่ได้ไปที่ส่วนกลางของภาษี เพราะว่าเขาบอกข้อมูลเราครบทุกอย่าง ข้อมูลตรงเป๊ะหมดรู้หมดยอดเท่าไหร่ วันเดือนปีแล้วก็ค้าขายแบบไหนยังไงโดนหมด เขาเรียกว่ารู้หมด รู้ข้อมูลเราหมด เพราะฉะนั้นหน่วยงานต่างๆเราเชื่อไม่ได้ เพราะเขาขายข้อมูลของเราไป รู้หมดทุกอย่างข้อมูลของเรา อันนี้คือมาคุยกันให้ฟังท่านใดที่ เขาเรียกว่าเป็นความที่แบบ สิ่งที่โดนหลอกอ่ะมันมากมายสารพัดเรื่อง เพราะฉะนั้นทุกคนต้องระวังไว้นิดหนึ่ง เก็บเงินไว้ในบัญชีเยอะก็ไม่ได้ เพราะเดี๋ยวนี้มันก็ อย่างที่บอกกลโกงกลไกทุกอย่างมันเยอะไปหมดหลอกคนเยอะไปหมดก็ด้วยความห่วงใยจากอาจารย์เจี๊ยบและอาจารย์โยนะคะ ไม่ว่าเรื่องที่เราทำอยู่ก็ดีทุกคนมีความหวังว่าเข้ามาจุดนี้จะได้มีโชคร่วมกัน จะได้มีโชคเผื่อว่าได้เงินไปใช้จ่ายใช้สอยในบ้านนะคะ แต่บางทีก็โดนหลอกเช่นกันหลายเรื่องหลายเราดูแลตัวเองนะคะ ทุกๆคนแต่ที่สำคัญร่างกายสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญดูแลตัวเองนะคะ ดูแลกันและกันยังไงแอดอาจจะพูดมากไปนิดนึงขอให้ทุกท่านโชคดี เปิดโชคเปิดดวงรับโชครับทรัพย์ขอให้ ก็คือ บุญสัมพันธ์กันนะคะกับช่องของเราคลิปนี้แอดลาไปก่อนอย่าลืมรอนะคะคลิปถัดไปสายด่วนลาวพัฒนานะคะพรุ่งนี้แอดลงให้คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ